พอดีพี่กับมนเรากำลังจะไปรับมรดกกันที่ภูเก็ต แต่ว่าคุณมนกับแม่ก็มาถูกรถชนตายซะก่อน
แล้วพี่วินจะให้รถทำอะไรเหรอคะ
พี่อยากให้รถไปรับมรดกแทนคุณมนกับพี่ คือรถอะเหมือนคุณมนมาก ทั้งหน้าตา ความสูง สีผม แล้วก็กรุ๊ปเลือด
ไม่ค่ะ ยังไงรถก็ไม่ทำอ่ะ
รถรถรถเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่รถ
พี่วิน
ไปกับพี่นะแค่อาทิตย์เดียว พี่ขอแค่อาทิตย์เดียวจริง ๆ
ยังไงเขาก็ต้องรู้ค่ะว่ารถไม่ใช่คุณมน
คือครอบครัวคุณมนที่ภูเก็ตเนี่ย ไม่เคยมีใครเห็นหน้าคุณมนเลย คือพ่อแม่เขาทะเลาะกัน แล้วแม่คุณมนก็อุ้มท้องคุณมนไปคลอดที่อเมริกา แล้วก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยอีกเลยจนเมื่อห้าปีที่แล้ว
แต่สักวันเขาก็ต้องรู้ค่ะว่าคุณมนตายแล้ว คนตายทั้งคนน่ะมันปิดเรื่องนี้ไม่ได้หรอกนะคะ
ไม่มีใครรู้หรอกรถเพราะพี่จะไม่แจ้งตาย
ไม่แจ้งตายโอ้พี่ไม่แจ้งตายกับเขตแล้วพี่จะเอาคุณมนไปเผาได้ยังไงล่ะคะ พี่วิน พี่คงไม่คิดจะฝังคุณมนไว้ที่บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ
คืออย่างนี้นะรถ พี่พอจะรู้จักคนทำใบมรณะบัตรปลอมอยู่บ้าง ทางวัดเขาคงไม่เช็คหรอก
แล้วถ้าเกิดเขาขอตรวจ DNA ขึ้นมาล่ะคะ
เขาไม่ตรวจหรอกรถ คือคุณเกษมพ่อตาพี่เนี่ย เขาเป็นฝ่ายออกตามหาคุณแม่กับคุณมนจนเจอ เพื่อที่จะแล้วขอร้องให้กลับมารับมรดก
แต่สมัยนี้มันตรวจเช็คอะไรกันง่ายจะตายพี่วิน
นี่รถเขาไม่เช็คแล้ว เขาไม่เช็คแล้ว คุณเกษมตอนนี้ครับป่วยหนัก แค่ถอดเครื่องช่วยหายใจก็ตายแล้ว เขาแค่อยากให้คุณแม่กับคุณมนเนี่ย กลับมาแล้วเขาจะได้ทำพินัยกรรมให้
ไม่ค่ะ รถกลัว ยังไงรถก็ไม่เอาด้วย
รถ
รถ
รถ หรือรถจะคืนกันให้พี่ก่อน หากจากที่รถคืนพี่มาบ้างแล้วก็เหลือสามล้านนิดๆนะนี่พี่ไม่อยากทวงบุญคุณนะรถ แต่เวลาที่รถเดือดร้อนน่ะพี่ก็ช่วยตลอด
รถ ถ้าบริษัทเจ๊งอะพวกเราเดือดร้อนกันหมดเลยนะ ไหนจะแม่รถอีกอะแล้วนี่บัตรเครดิตของรถอีก เขาจะฟ้องอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
น่ารถ ช่วยพี่หน่อยนะ แค่อาทิตย์เดียวเท่านั้น อาทิตย์เดียว ทุกอย่างก็จะเรียบร้อย และพี่จะยกหนี้ให้ทั้งหมด